สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะทำไข่เจียว แต่จะเปลี่ยนจากไข่เจียวธรรมดาให้เป็นไข่เจียวผักค่ะ ไปดูค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง กะหล่ำปลีหั่นฝอยค่ะ หอมใหญ่ซอยบางๆ ไข่ไก่ค่ะ แครอทหั่นฝอย ถั่วงอกค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ต้นหอมซอย จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทย และก็เกลือค่ะ เราจะผัดผักทั้งหมดให้สุกก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็นำหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่แครอทตามลงไปค่ะ ผัดต่อไป ตามด้วยกะหล่ำปลีหั่นฝอยลงไปผัดค่ะ ถั่วงอกก็ใส่ตามลงไปเลยนะคะ ถามว่าใส่ถั่วงอกไม่เหม็นเขียวหรอ ไม่เหม็นนะคะ เป็นถั่วงอกที่น้านารีเพาะเองค่ะ เวลาเคี้ยวไปโดนถั่วงอก ส่วนที่เป็นเม็ดถั่วเขียวนะคะ จะมีความรู้สึกว่ามันๆ จะทำให้ไข่เจียวเนี่ยอร่อยขึ้นค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เพิ่มสีเขียวด้วยต้นหอมค่ะ จากนั้นจะปรุงรสด้วยเกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยนะคะ จะเหลือเครื่องปรุงไว้บางส่วนนะคะ จะนำไปใส่ในไข่ จะผัดให้จนผักทุกอย่างสุกค่ะ สุกแล้วก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จะตอกไข่ใส่ชามนะคะ น้านารีจะใช้ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงที่เหลือจากการผัดผักลงไปค่ะ ตีไข่เสร็จแล้วก็จะนำผักที่เราผัดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ คลุกให้ทุกอย่างเข้ากัน ได้เวลาเจียวไข่แล้วนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ เพราะถ้าไฟแรงเดี๋ยวไข่จะไหม้ซะก่อนนะคะ เพราะว่าไข่ก็จะมีความหนาต้องใช้เวลากว่าไข่จะสุกค่ะ ก็ใช้พายหมุนไข่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้กลับด้านแล้วค่ะ ไข่เจียวผักสุกแล้วค่ะ นำไปเทใส่จานนะคะ ตัดไข่เจียวผักแล้วก็แบ่งออกเป็นชิ้นๆค่ะ จะได้ตักออกมาได้ง่าย ผักที่เราใส่ไปทั้งหมดนะคะ จะมีความหวานมากเลยค่ะ เนื้อไข่ก็นุ่มนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยค่ะ ถ้าทานคู่กับซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศนะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับไข่ได้ยิ่งขึ้นนะคะ แต่ทานไข่เจียวเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ใช้ทานแทนข้าวได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะทานคู่กับข้าวสวยนะคะ จะทำให้ไข่เนี่ยจืดไปหน่อย ลองทำดูนะคะ เปลี่ยนจากไข่เจียวธรรมดาได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ